สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานจอยมือเดียวรุ่นนี้นะครับ ให้สามารถใช้งานร่วมกันกับ iPhone นะครับรองรับ iOS ทุกเวอร์ชันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีเชื่อมต่อกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เรากดที่ปุ่ม C นะครับ เห็นไหมปุ่ม C อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ด้านล่างปุ่ม power นะครับ ปุ่ม C ค้างนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ ค้างไว้ประมาณ สาม วินะครับ แล้วก็ปล่อยพร้อมกันนะฮะ กด C ค้างก่อน และอีกนิ้วกดที่ power นะครับ แล้วก็ค้างไว้ สาม วินะครับ ปล่อยเดียวพร้อมกันนะครับ ไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ บลูทูธนะครับ แล้วก็มันจะชื่อสัญญาณว่า Mingpin จี ห้า นะฮะ จากนั้นนะครับให้เราทำการติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Shooting Plus วี สาม นะฮะ วี สาม นะครับ แล้วก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับ แอปตัวนี้นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วให้เปิดนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะครับ มันจะให้เราอัปอัปเดตนะครับ ถ้ามีข้อความขึ้นมาอัปเดตแบบนี้ให้เรากดอัปเดตนะครับ อัปเดต กดอัปเกรดทันทีนะครับ มันจะอัปเกรดให้รองรับเวอร์ชันนะครับ ล่าสุดนะครับ มันจะ support ตั้งแต่ iOS สิบสามจุดสี่ เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผม iOS สิบหก นะครับหกจุดแปดไวยังวะ เรียบร้อยนะครับ กดกำหนดนะครับ แล้วให้เรา อ่ามันก็ว่ามันจะให้เราเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ลบอุปกรณ์นี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่ปุ่ม อ่า รู้สึกว่า จะต้องกดที่ปุ่ม ปุ่มนี้ค้างนะครับ แอล ที นะครับ ปุ่มด้านล่างสุดเนี่ย ค้างแล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ แบบนี้นะครับ ปิดบลูทูธแล้วก็เปิดสแกนหาสัญญาณใหม่นะฮะ แล้วก็เลือกอันนี้นะฮะ จับคู่นะครับ แล้วก็ให้เราเปิด Shooting Plus วี สาม อีกทีนะฮะ มันจะให้เราล็อกหน้าจอนะครับ ล็อกหน้าจอ ก็แบบนี้นะครับ กดล็อกหน้าจอนะครับ การเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะครับครับ เราจะไม่ได้กด C และ power แล้วนะครับ จะกลายเป็นว่ากดที่ปุ่ม แอล ที นะครับ หรือว่า แอล สอง นะครับ กับปุ่ม power แทนนะครับ เพราะว่าเราได้ไปอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของมันนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ การเชื่อมต่อของเวอร์ชันล่าสุดก็จะกลายเป็น อ่า แอล สอง แอล ที หรือว่า แอล สอง กับ power แทนนะครับผม พอเราปิดการเชื่อมต่อให้เรากดปุ่ม Home ค้างนะฮะ ปุ่มค้างแล้วก็สะเก็ดไฟตรง dialog ถ้าไฟดับเนี่ยแสดงว่าปิดการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแอปมันก็จะบอกว่าไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับพอเราจะเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม อ่า ปุ่ม power ทีเดียวนะครับ มันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่ามันจำค่าอยู่ในบลูทูธแล้วนะครับ แต่ถ้าเราย้ายไปใช้อุปกรณ์ใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่มือถือเครื่องนี้นะฮะ ไปใช้ iPhone อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ให้เราเชื่อมให้เรากดที่ปุ่ม แอล ที ค้างแล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ ให้จำไว้แบบนี้นะครับ จะไม่ใช่ปุ่ม C แล้ว power แล้ว เพราะว่าเราได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วนะครับ แต่ถ้ายังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับหรืออย่างเช่นว่าเราแกะกล่องมาเนี่ย เราต้องกดที่ C ก่อนแล้วก็ power นะครับ เหมือนที่ผมได้สอนไปต้นคลิปนะครับ ให้ทำแบบนั้นนะครับ พอผมจะเล่นเกมอย่างผมจะเล่นอ่า พับจี นะ ผมมีเกม พับ จี อยู่ กดที่ พับ จี แล้วก็เลือกเมนูที่สองนะครับ ดาวน์โหลดค่าประสิทธิ์ไปที่ Home บวก Up นะครับ เมนูที่สองนะครับ จากนั้นถ้าเรากดที่เครื่องหมายบวกดูนะครับ มันจะเข้าสู่การตั้งค่าใช่ไหมตรงนี้นะฮะอ่า ตอนนี้คือการคือมันเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าของอ่าของเกม พับ จี นะครับ เราสามารถเข้าไปที่เกม พับ จี ไปไปเซฟรูปนะครับ ไปที่ พับ จี นะฮะครับผมอ่าไปที่ตรง setting ตรงนี้นะครับ เลือกการตั้งค่าอ่าเลือกที่ปุ่มแบบกำหนดเองนะครับเมนูตรงนี้แล้วก็เลือกตั้งค่านะครับ ก็ให้เราทำการแคปหน้านี้มานะครับ แล้วกดรีเซ็ตก่อนก็ได้นะฮะ รีเซ็ตหนึ่งรอบแล้วก็แคปหน้านี้นะฮะ แคปหน้าจอปุ๊บ พอแคปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่แอป แอปตรงนี้นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กดค้างที่หน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะฮะ ก็ให้เลือกรูปที่เราแคปมาล่าสุดนะครับ มันก็จะมาทับรูปเดิม ถ้าเลือกกดที่รูปเพิ่มเติมอีกที กดเสร็จสิ้นนะฮะ ก็รูปที่เราแคปมาเมื่อกี้มันก็จะมาแทนที่รูปตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราตั้งค่านะครับ ผมเลือกอนาล็อก มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มไม่เยอะนะครับ อ่า ปุ่มยิงนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ปุ่มเล็ง แล้วก็ปุ่มกระโดด นอน นั่ง reload แล้วก็อนาล็อกมันกดลงไปได้ด้วยนะครับอนาล็อก กดลงไปจะกลายเป็น แอล สาม นะครับ แล้วก็ อ่าผมเป็นวิ่งอัตโนมัติแล้วกันนะครับอนาล็อก แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกลงในแอป ตั้งค่าล่วงหน้าลงในแอปนะครับ กดกำหนดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ค่ามันจะถูกบันทึกอยู่อันสุดท้ายนะครับจำไว้นะครับ อันนี้ผมลบไปก่อน ลบไป ลบนะครับ ลบให้เหลืออันสุดท้ายไว้ อันสุดท้ายคือค่าที่เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนชื่อเป็น พับ จี นะฮะ พับ จี นะครับ กำหนดไปนะฮะ แล้วก็ กดดาวน์โหลดค่าเซตไปที่ Home บวก Up นะครับ ถ้าเราจะเล่นนะฮะ แล้วก็ให้เราแตะที่ ตรงนี้นะครับต่างๆรอยตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นมันจะเข้าไปสู่หน้าที่เราไปแก้ไขไปเมื่อกี้ครับ ค่าที่เราเซฟอยู่มันก็จะไม่หายนะครับ กดปุ๊บ ตรงนี้นะ แล้วก็กด บันทึกไป เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเกม อีกนะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายบวก อ่ามันก็จะเป็นค่าแบบหน้าจอแบบนี้ เราก็สามารถ ลากแล้วก็เลือกรูปภาพของเกมมา เช่นผมจะเพิ่มเป็นเกมเปส อ่าผมเลือกอนาล็อกผมใส่ไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆ อันนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูเดี๋ยวผมจะเล่นเกมเฉพาะเกม ไอ เฉพาะเกม พับ จี แล้วกันนะฮะ B อ่าผมเล่นประมาณผมตั้งค่าแล้วก็เลือกบันทึกลงแอปในเวลาเดียวกัน กดกำหนดนะครับปุ๊บ มันจะมีค่าแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมเมื่อกี้เป็นเกมอ่าฟีฟ่าผมก็แตะหนึ่งทีเลือกแก้ไขชื่อเป็น ฟีฟ่า ฟีฟ่า ฟีฟ่านะครับ กดกำหนดนะครับ ก็จะกลายเป็นฟีฟ่าอันนี้เป็น พับ จี นะครับ ก็จะไม่ซ้ำกันละ สมมติว่าผมจะเล่นเกมฟีฟ่าผมก็แตะที่เกมฟีฟ่าเลือกดาวน์โหลดข้ามซิตไปที่ Home บวก Up นะครับ เมนูที่สาม ปุ๊บมันก็โหลดเรียบร้อยเลยนั้นจากนั้นเวลาเราจะเช็คว่าค่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเกมฟีฟ่าหรือเปล่าให้เราแตะที่ตัวหน้าต่างรอยตรงนี้นะครับปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นฟีฟ่า แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมเป็ดเกม พับ จี ให้ดูผมก็แตะที่เกม พับ จี เลือก เมนูที่สามนะครับดาวน์โหลดค่าเซตไปที่ Home บวก Up อันนี้คือโหลดเรียบร้อย แตะที่เช็คดูว่าปัจจุบันเนี้ยเป็นเกม พับ จี หรือเปล่านะครับ ที่เราตั้งไว้นี่ก็กลับมา มันก็กลับมาสู่โหมดของเกม พับ จี นะครับ อันนี้ตอนนี้คือ เราเลือกการตั้งค่าของเกม พับ จี นะฮะ เราจะต้องเข้าไปเล่นเกม พับ จี เท่านั้นนะครับ เราก็ไปที่ พับ จี กดบันทึก กดออกก่อน โอ้ย เข้ามาในเกมก่อน